ชุดล้อนะครับ เทสชุดล้อ ชุดล้อนี้ส่งให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้สามารถไปติดตั้งสูได้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนี้ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับไม่รวม servo servo ก็แล้วแต่ราคาตัวนะครับ ตัวร้อยกว่าบาท อันนี้ทำงานด้วย auto นะครับ อันนี้ทำงานด้วย servo อันนี้เซตอยู่กลาง อันนี้ทำงาน auto นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ชุดล้อใส่ su สามสิบ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับชุดล้อ su สามสิบ ระยะ su สามสิบก็ใส่ประมาณนี้นะครับ